มาที่เรื่องราวของข่าวต่างประเทศกันบ้างนะไปทางแวดวงของเกาหลีนะครับสถาบันจัดอันดับความโด่งดังของเกาหลีเขาก็บอกว่า
ค่ะ
BTS เนี่ยจะได้รับรางวัล บอยกรุ๊ปทรงคุณค่านะครับ The Korea Institute of Corporation Reputation นะครับก็เป็นสถาบันที่จัดอันดับความโด่งดังของเหล่าซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงเกาหลีใต้นะฮะได้เผยว่า BTS ครับสามารถคว้าตำแหน่งศิลปินไอดอลกลุ่มทรงคุณค่าสูงสุดครับประจำเดือนพฤษภาคมปี 2020 ไปครองได้ครับโดยไม่มีการแบ่งแยกว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปหรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปครับโดยทางสถาบันนี้ฮะก็ได้ทำการวิเคราะห์และสำรวจคะแนนความนิยมไอดอลกรุ๊ปในวงการเพลง K-POP เป็นจำนวนมากกว่า 50 วงครับในระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึงวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองครับ
ซึ่ง BTS นะคะก็ได้รับคะแนนจากการวิเคราะห์รวมถึงการสำรวจคะแนนความนิยมจากทั้งในสื่อวิทยุโทรทัศน์ รวมถึงในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมหาศาลค่ะถึงมากกว่า 96 ล้านฐานข้อมูลนะคะ โดยกลุ่มศิลปินไอดอลทรงคุณค่าที่คว้าอันดับที่ 2 ไปได้ก็คือ Girl Group อย่างวง Oh My Girl ค่ะ ส่วนในอันดับที่ 3 ตกเป็นของวง EXO นะคะ ในส่วนของกลุ่มศิลปินไอดอลที่ทาง The Korea Institute of Corporate Reputation สำรวจคะแนนความนิยม และมีชื่อติดในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็มีอาทิเช่น Blackpink Twice นะคะ NCT Red Velvet Seventeen Girls' Generation แล้วก็อีกมากมายหลายวงเลยทีเดียวค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะฮะกับแฟนคลับของเขานะที่ตัวศิลปินเนี่ยได้รับรางวัลแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ